เงียบ
เพราะว่านี้ไม่
เลยเหรอ
ฟังไม่รู้เรื่อง
พูดทีละคน
พูดทีละคน
หูแมวไหมหูแมว
ไม่ใช่ อ่ะลองดูหมวก
สี่
สี่
จอมแล้วก็ต้องมีหูสองอันบงการสามพยางค์พอดีเลย
สาม
หนึ่ง
ฝักไว้เหมือนกันผมไม่
แต
ไม่
่
เรามาวิเคราะห์กันก่อนดีกว่า
ผมไม่เป็น
แต่เกมก็ดูหลับตานานเหมือนกันเพราะฉะนั้น
บริสุทธิ์ผุดผ่อง
โอ้ my god เฮ้ยไม่ใช่นี่
ไม่ใช่
เหม็นเขียวมากตอนเนี้ย
เอาอย่างนี้เลย
รูปอะไร
หนึ่งสองสามเลือกจบ
เอ้า
เลือก
เลือกแล้ว
นี่
อย่าลืมไปฟังเขาเลยนะครับไม่ใช่ผม
จังหวะจุลมุน สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเราอ m เลส
อไมเลสและวันนี้พวกเราอยู่กับรายการ
ล้อมวงเล่
ล้อมวงเล่น
นโจ
เรามากับเกม INSIDER นั่นเองนะครับทุกคนทุกคนเคยเล่นเกมนี้ไหมครับมาถามก่อน
เขาอาจจะมีทั้งเคยและไม่เคย
เออ พี่SMARTยังไม่เคยคนเดียวใช่ไหมเกมนี้
อาจจะเคยดูแต่ว่ายังไม่เคยเล่นจริง
เออ นี่แหละเล่นจริงวันนี้แหละ
อ๋อก็ดูซ้อมๆมาอยู่บ้าง
อืม
ไม่แอบไปซุ่มเหรอ
เปล่าก็แค่อืมดู
อืมอ่ะทุกคนอาจจะเห็นนี่ตรงนี้มีการ์ดที่ทางทีมงานเรียงไว้ให้แล้วนะครับก็อันนี้เราจะต้องมาจับกัน
ได้เวลาสุ่มแล้วอ่ะ
พร้อมยังทุกคน สามสองหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
อ่า
อ่า
ฮันแน่ฮันแน่
อันแน่
ฮันแน่
จบหน่อย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เราต้องมีคนแอบแอจุกจิกจุกแจงแน่นอน
อืม อ่ะเดี๋ยว
โอเคพร้อมแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราให้ผู้นำของเราบอกมา
ยังงง
ทุกคนนะหลับตาครับ
จบแล้ว
หลับตาครับหลับตา
เข็มเป็นชุด
พี่ทิกเป็นแน่
TTRICK แน่เลยอย่างเงี้ย
ฮะผมเหรอ
นี่ว่าพี่ SMART พี่SMART เงียบ
อิน
จี
INSIDER ลืมตาครับ
จอมบงการโหโถโหโถโถ
เฮ้ย
INSIDER ลืมตาครับคำนะครับที่ผมจะให้ดูนะครับเห็นนะฮะ
โถ โถ
โอเคครับคำนี้นะครับ
ไหนไหนพูดสิรู้จักไหม
รู้จักไหม โอเคนะครับรู้จักนะครับ INSIDER หลับตาครับ
มอย
อะไรวะคนไทย
ถ้าพร้อมแล้วครับทุกคนลืมตาจับเวลาครับ
อุ้ยง่วงมากเลยฮะ
สิ่งของใช่บอ
เอาเลยเหรอ
อ้าวเอาเลย
สิ่งของใช่ไหมใช่ฮะ
อุ้ย
เฮ้ย
ขนาดใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่ไหมใหญ่ครับ
เฮ้ย
กินได้ไหม
กินได้ไหม
สิ่งของกินได้เหรอ
ไม่ได้
สิ่งของ
อ๋อไม่กินไม่ได้อยู่
เคลื่อนที่ได้ไหม
อาจจะ
เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าไหม
ไม่
สิ่งของขนาดใหญ่เคลื่อนที่ได้ไหมอาจจะสิ่งของขนาดใหญ่
อาจจะหรออาจจะหรอ
อาจจะเคลื่อนที่
อาจจะเคลื่อนที่ได้เหรอ
อืม ไม่ได้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรอ
เตียง
ไม่ใช่
อ่า
ที่นี่มีไหม
ที่นี่ไม่มีครับ
อืมนั่นไม่ใช่อะไรเลย
โอ้ยยากว่ะ
อยู่ ในบ้านใช่ไหม
ยากอ่ะ
ส่วนน้อยแล้วกัน
อ๋อ
เป็นของใช้ภายในห้องน้ำถูกไหม
ไม่ฮะ
เอ่อ
แต่เขาบอกในบ้านก็ส่วนน้อยนะแล้วส่วนน้อยก็เท่ากับว่ามันก็อาจจะ
อืม
อาจจะเคลื่อนที่ได้ด้วยเหรอ
อยู่ในบ้านน้อยเคลื่อนที่ได้
ไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้า
เป็นสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหม
อาจจะ
อืม
นานๆทีใช้
แล้วแต่บุคคลฮะ
โอ้แล้วแต่บุคคลนานๆทีใช้
ใช้ในสำนักงานไหม
อาจจะ
อาจจะสำนักงานเหรอ
จากอะไรวะ
สำนักงาน สำนักงาน
เป็นเฉพาะทางใช่ไหม
ใช่ครับ
ฮะ
สำนักงาน
ถ้าเฉพาะทางนี้ว่ามันต้องเป็นเกี่ยวกับพวกอาชีพหรือไม่ก็ต้องเป็นพวกแบบอารมณ์เหมือนพวกเพื่อแบบพิมพ์ดีดหรืออะไร
อืมอยู่ในโรงพยาบาลไหม
ใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เวลาเดินไปครึ่งหนึ่งแล้วฮะ
พี่ SMART เป็น
ไม่ใช่ยัง
อยู่ในโรงพยาบาลใช่ไหม
อยู่ในโรงพยาบาล
ใช่
เอ่อ รถฉุกเฉิน
ambulance
ผิดครับ
อ้าว
อยู่ในโรงพยาบาล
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 เดี๋ยวนะ
อาจจะเคลื่อนที่ได้ไม่ใช่เครื่องใช้
หรือว่า
วีลแชร์
ไฟฟ้า
วีลแชร์ใช้อยู่หรือ
ของใช้
วิวแชร์ผิดครับ
ว่าเป็นเตียง เป็นเตียงหรือเปล่า
อ่า ของใช้ประจำตัว
เตียงที่อะไรนะ
ของใช้ประจำตัวใช่ครับ
ของใช้ประจำตัว
เออ
อาจับจับ
เฮ้ยใกล้จังเลยอะบีบแคบแคบอะเถอะ
เออประมาณใช่อ่ะจับประมาณนี้
เอ้า
ของใช้ประจำตัวเหรอ
ของใช้ประจำตัว
คือต้องมี
โจ๊กหมูใส่ไข่
คือต้องมี
ของใช้ประจำตัวนะ
เออ
underwear เหรอกางเกงใน
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่น่าไม่น่าใช่นะเขาบอกเป็นสิ่งของขนาดใหญ่อันนั้นใหญ่เนาะ
จริงใหญ่เหรอ
เออ
สิ่งของขนาดใหญ่
ใหญ่เหรอ
กางเกง
ฮะ
กางเกงไม่ใช่ไม่ใช่
ตู้เย็น
ไม่ฉันอยู่ในโรงพยาบาล
ไม่น่าใช่ตู้เย็นหรอ
จะหมดเวลา
โต๊ะเหรอ
ไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้า
โต๊ะไม่ใช่ครับ
เสื้อ
ใช่ครับ
ฮะ
ฮะ
ใช่เสื้อแต่ยังไม่ถูกไง
เสื้อกลาว
ถูกต้องครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ว้าวทายถูกแล้วหนึ่งสองสาม
สองสามปึ้ง
เอา โดนตัวโดนอ่ะ
ไม่ใช่ละ
ไม่รู้ได้ไง
อ่ะอ่ะทำไมทำไมถึง
ไม่ใช่ละ
สมาร์ทเราถูกจริง
เป็นเสื้อกลางไหนลองดิคัดกันหน่อยดิ
ไม่ไม่ไม่แต่ว่านี่ก็บีบให้แคบเหมือนกันนะ
ใช่ไม่ได้
แต่ผมก็เดาๆเหมือนกันนะ
เสื้อ
ฮะ
ทำไมถึงเป็นเสื้อล่ะ
เอ้าก็มันของใช้เขาบอกว่าในโรงพยาบาล
นี่สงสัยอันเดียวเลยที่ถามว่าเป็นของใช้ส่วนตัวใช่ไหม
แล้วทำไมพี่ทำไมถึงไม่รู้เสื้อกาวล่ะ
ก็ของใช้
ตอนแรกนี่ก็ติ้งเข้ามาแล้วในหัวเป็นเขา
ทำไมถึงไม่ต้องใส่เสื้อพยาบาลหรืออะไรสักอย่าง something ไปนะ
แต่ชุดหมอมันก็เรียกว่าเสื้อเกานะ
ก็มันอยู่ในโรงพยาบาล
ก็ก็ใช่
ก็ของใช้อยู่ในโรงพยาบาล
แต่เราก็ยังไม่รู้เลยว่า
อ่ะอ่ะอ่ะยังไงมีใครแก้ตัวอะไรอีกไหมตอนนี้คิดว่าใครก่อนเราลองชี้กัน
แล้วทำไมแล้วทำ
เดี๋ยวนะใครบีบใกล้สุดตอนแรกทีทิก
ก่อนดีกว่า ลองลองชี้ดู
ไม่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 ใช่ทีทีนี่
ทีทิกบีบเสื้อเหรอเออใช่เพราะอัน
ที่เป็นอะไร
ที่ SMART บีบเพราะว่าเริ่ม
เนี้ยมันใกล้โรงพยาบาลมาก่อน
ไม่เกี่ยวอะไร
เป็น feel แบบไอ้นี่เข้ามาแล้ว
เออ
บีบเข้ามาใกล้ๆนี่ก็เลยถามว่ามันเป็นเฉพาะทางใช่ไหม
ที่ที่สมาร์ทบอกว่าโรงพยาบาลอ่ะเพราะว่าเกมนั่นแหละถามว่าเป็นเฉพาะทางใช่ไหมสมาร์ทก็เลยมีในหัวคืนโรงพยาบาลเลย
ก็เพราะว่าเหมือนมีใครพูดอะไรสักอย่างนี่แหละนี่เลยตอบไปว่ามันเป็นเฉพาะทางใช่ไหมเพราะ
อ่ะงั้น เออ อุ้ยต้องเลือกแล้ว
ไม่ มันเพิ่งหมดคำถาม
จริงไม่อ่ะ
ฮะ
โอเคนั้นเลือกเลยดีกว่า
เอา
โอเคมาลองชี้กันนะฮะถ้าพร้อมแล้วนับ
หนึ่ง หนึ่ งสอง
สามสอง
มันยังไม่หมดเวลาด้วยซ้ำเมื่อกี้มันตั้งคำถามอันนี้มันเพิ่งมานั่งกินขับกันเราไม่ได้พิ
หนึ่ง
สองสามตั้ง
เพเพเพกลับไปดูแล้วอีก
ว้าวทายถูกแล้วหนึ่งสองสาม
สองสามปึ้ง
อ่ะไงลองจิ้มก่อนว่าคิดว่าเป็นใคร
สงสัยพี่ SMART มากสุด
ชี้ครับ SMART SMART มีอะไรแก้ตัวอะไรยังไงบ้างไหมสงสัยอะไรที่ SMART
เออสงสัยอะไรทำไมโรงพยาบาลเหรอถ้าโรงพยาบาลอ่ะ
ไม่รู้แต่รู้สึกว่าพี่
มันมันใกล้อ่ะนี่ก็เลยตาม
SMART มันใกล้อ่ะ
อืม
ไม่แต่คือเนี่ยสงสัยพี่ SMART ก็จริงแต่เนี่ยก็สงสัยทีทีว่าทำไมถึงเป็นเสื้อ
ไม่ที่ไอ้ไม่ ที่ ไม่ที่ไอ้นี่บอกเสื้อเป็นเพราะอาจจะเป็นเพราะนี่บอกกกนก่อน
ก็ก็กัน
หรือเปล่า
เอ้าก็มันอยู่ตามอันนี้ปะล่ะ
เออเผื่อมันอาจจะไปนู่นก็ได้
ไม่รู้นะ
หรอ
นี่ก็เดา
ไม่รู้
ไม่รู้นี่ก็เดา
แล้วคำถามคือของเป็นเอ่อเป็นสิ่งของขนาดใหญ่
อืม ก็ไม่รู้
ทำไมถึงคิดว่าเป็นของใช้ส่วนตัว
TTRICK มันถามว่าเป็นของใช้ส่วนตัวหรือเปล่า
อ๋อทำไม
นี่ก็เลยสงสัย TTRICK
แล้วทำไมแล้วทำไมถึงเป็นของใช้ส่วนตัวในเมื่อมันยังไม่มีอะไรโยงไปถึงของใช้ส่วนตัวเลย
ก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละยังไม่มีอะไรโยงนี่ก็เลยสงสัย
ก็แค่ถามถามไป
ไม่รู้
คือพี่ตามน้ำอย่างเดียวเลย
นี่ก็ไม่รู้ว่า
ไม่รู้แต่นี่มีในใจแล้ว
จริง
แต่คือเสื้อกาวมันก็เป็นไปได้ที่จะเดาเพราะว่ากี้ในหัวนี่ก็คือเสื้อกาวเหมือนกันแต่แค่ยังไม่ได้พูด
แต่ในหัวสมาร์ทตอนแรกนะ
เกมมัน
ที่พี่คิดว่าเป็นเสื้อตากาวอะตอนแรกอะไม่ได้คิดว่าเสื้อกาวเลยในหัว
อย่าเลิกลากอย่าเลิกลากพูดดีๆ
ในหัวตอนแรกคิดว่ามันเป็นไอหูฟังที่หมอเขาชอบใช้กันอะตอนที่ที่บอกว่าของใช้ส่วนตัว
อ่าฮะ
เออแต่ว่านึกชื่อไม่ออกว่ามันหูฟังอะไรจะตอบหูฟังก็ไม่รู้แต่ที่บอกเสื้อมาแล้วพี่ฟ้าบอกถูกนี่เลยอ่ะเสื้อกาว
อะไรกับนี่
อย่างนี้
เออใช่มันก็เป็นไปได้นะ
ลองมาเถียงกันสองคนดีกว่าเนาะ
คือสมมติเป็นอย่างนี้คอนเซปต์
เพราะสุดท้ายเขากลับมาก็คือน่าสงสาร
เป็นอย่างนี้
ใช่ไม่แต่มันเป็นไปได้นะเพราะว่านี่พูดเสื้อมาแล้วอ่ะมันก็เหลือแค่อย่างเดียวคือเสื้อกาว
อาจจะชุดคนป่วย
อะไรก่อน
นี่คือในหัวนี่เสื้อกาวเลยเมื่อกี้
หมวกพยาบาลอุ้ยเวลาจะหมดแล้วเนี่ยเราต้องเลือกแหละพี่เกมสาม
สอง
สองหนึ่ง
หนึ่งเชียบ โอเคเป็น SMART สามเสียงจริงๆหนึ่งเสียงแล้วครับ
เห็นไหมล่ะ
คำตอบนะครับ
เดี๋ยวเป็นทีที่ขึ้นมานะ
ก็ใช่ไงพี่
SMART เฉลยฮะ
ไม่ใช่ผม
SMART เฉลยก่อนคนแรกเลยครับ
ไม่ได้พี่มา
เนี่ย
ไม่ได้
ต้องเฉลยก่อน
ลาเล่น
ไม่ใช่ไหม
เฮ้ยเห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะบอกบอกแล้ว
บอกแล้วเหมือนรอบสปริง
ไม่ใช่
พี่เกมมาเปล่าพี่
SMART
LEO เปล่า
เอ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช
ไม่ใช่
่แอป
เห็นไหมล่ะ
จริงๆคร
เห็นัไหมเฮ้ยเฮ้ย
บ
เหมือนรอบสปริงไม่มีผิด
ธรรมดาผม ผมเซียนผมเซียนธรรมดาครับ
แอปมาแล้วก็เมื่อกี้จริงๆตอนแรกจะแต่ว่าเออหมดเวลาก็หมดก็ตอนแรกจะหักมือไปแล้วด้วยซ้ำ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราหลับตาแป๊บนึงแล้วให้ทีมงานมาสลับ
โอเค
อีกหนึ่งเกมอีกหนึ่งเกมนี้อีกหนึ่งรอบ
ถือว่ารอบเมื่อกี้ที่ได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับ
ใช่ เมื่อกี้
ชิวๆครับชิว
ทดลอง
ทุกคนครับลืมตาครับสามสองหนึ่งหยิบ
สาม
ๆอ้าวเอาเลย
ครับ ดูของตัวเองครับ โอเคนะฮะทุกคนเห็นแล้ว
หมดเลยได้ไหม
นี่
ทีที่เป็น
หลับตาครับ
ผมเหรอ
โอเคครับทุกคนหลับตาครับ หลับตานะอ่า INSIDER ลืมตาครับ โอเค โอเคครับพี่เห็น INSIDER แล้วนะครับคำของ INSIDER นะครับนี่นะครับ คำของ INSIDER คือคำนี้นะครับ
เอ้ยเสียงมันอยู่ฝั่งนี้เนาะเอ๊
ฮันแน่
นะครับ
โอเค
มาฟัง
ฮันแน่นี่ว่านะ
อาจจะผมชมพูมั้ง
อะ
โอเค
นี่ว่าคนเดิมและนี่สิ
หืม
โอ้โห
นี่ยังเคยเป็นแม่มดตั้งสามรอบ
ตัวเองก็เปล่าแหม
INSIDER
เลย
ตัวเองอะเปล่า
หลับตาครับ ทุกคนลืมตาครับ
อยู่แล้ว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ทุกคนลืมตาฮะ
เขาลืมตากันแล้วน้อง
อยู่แล้ว
อ๋อ
เรามาจับกันดีกว่าพร้อมแล้วนะครับเตรียมจับเวลานะฮะสามสองหนึ่งจับเวลาครับ
ของใช่ใช่หรือไม่
ของใช้ใช่หรือไม่ใช่ครับ
ของใช้ใช่
แต่ว่านี่นะนี่พูด
เครื่องใช้เลย
เคลื่อนที่ได้ไหม
ได้ครับ
เฮ้ยเคลื่อนที่ได้อีกแล้ว
อยู่ในชีวิตประจำวันใช่ไหม
ใช่นะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าไหม
ใช่
อืมตามเดิมเลย
เครื่องใช้ไฟฟ้า
เอ่อที่นี่มีไหม
เฮ้ยหาละ
ไม่แน่ใจ
จักรยานไฟฟ้าไม่น่าใช่
อันนี้คืออะไร
เอ่ม
เครื่องใช้ไฟฟ้าเหรอเคลื่อนที่ได้อ๋อขนาด
สกูตเตอร์ไฟฟ้า
สกูตเตอร์ผิดครับ
ขนาดใหญ่ไหมใช่ไหม
อาจจะ
อาจจะไม่ดี
อาจจะใหญ่ อะไรวะ
อ่า
ไฟฟ้า
อ่า
รถยนต์
ผิดครับ
อะไรวะ
เฮลิคอปเตอร์ไม่ใช่
ครับ
ปกติคนใช้ไหม
ใช้นะครับ
ใช้อะสามารถอยู่บนฟ้าได้ไหม
อ๋อ <laughs> ได้เวลา
ไม่ได้ครับ
เอาไปเป็น
เดี๋ยวนะคือคนมันคือคนมันใช้มันจะไปอยู่บนฟ้าได้ไงวะเพื่อน
อันนี้คือลุ้นปะ
เอาก็เผื่อจะเป็นเครื่องบินไง
แต่มันใช้ในชีวิตประจำวันได้ใช่ไหม
เอาเครื่องบินทุกวันเลย
ตู้เย็นเหรอ
ไอ้นี่บินไปไหน
ใช่ตู้เย็นไหม
ตู้เย็นผิดครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้าเคลื่อนที่ได้ด้วย
เครื่องซักผ้า
เออเคลื่อนที่ได้เหรอ
ผิดครับ
เคลื่อนที่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เคลื่อนที่ได้เครื่องใช้ไฟฟ้า
เครื่องดูดฝุ่น
อยู่ เฮ้ยเป็นไปได้
ถูกต้องครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ถูกเลยเหรอ
เวอร์เกิน
ถูกครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่หรอก
นี่ว่าไม่นี่ว่าพี่สมาร์ทฟู
นี่พี่สมาร์ทดาวถูก
เฉลยเบอร์สามครับเบอร์สาม
คือสมาร์ทชอบเดาเก่งเนาะ
เออเครื่องดูดฝุ่นนี่หมายเลขสามนะฮะทุกคน
ใช่ มาได้เวลาจับเจ้าจอมบงการของเราแล้วครับเจ้าจอมบงการของเราคือใครคิดว่าใครฮะ
เก่งว่ะ
นี่พิรุธนั่นเราอ่ะ
ติ๊กตอก
เอาอย่างนี้
ไม่มองหน้าใครเลย
เฮ้บอยทีทิก
นี่ว่าพี่เกม
เอา
นี่ว่าทีทิก
นี่ว่าอยู่แถวนี้แหละ
นี่ว่าทีทิก
นี่ว่าไปฝั่งนี้
ไม่ใช่
มันกลิ่นแรงเหมือนแบบเป็นเพื่อนตัวเอง
ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผมแน่นอน
อาจจะไม่ได้จริงๆเพราะว่าตอนลืมตามาแบบดูมีแบบเพิ่งตื่นอาจจะหลับตานาน
นี่นี่มีความรู้สึกว่าเป็นทีทิก
อาจจะไม่ได้ลืมตาเลย INSIDER
ทีทิก
ไม่แต่เนี้ย
no
เอา
พวกยูจะเสียใจถ้าเลือกนี่
อ่าก็จะเสียใจเหมือนกัน
นี่พูดเลย ร้องไห้นอนไม่หลับคืนนี้ฝันร้าย
แต่เกมก็
เอา
แน่
เอาฝันร้ายเหมือนกันผมไม่ได้
งี้เอางี้ ไม่
แต่
เป็น
เรามาวิเคราะห์กันก่อน
สู้
ผมไม่ได้เป็น
ดีกว่า
แต่เกมก็ดูหลับตานานเหมือนกันเพราะฉะนั้น
บริสุทธิ์ผุดผ่องเปิดใจ
LEO เป็น
ใจผมชมพู
เอางี้เอางี้ก่อน
ไม่เมื่อกี้ยังนึกไม่ถึงเลยว่าคืออะไร
ผมก็นึกไม่ถึง
แต่นี่นึกถึงแล้วว่าเป็นทีทิก
อ่ะ
เพราะเพราะว่า
เงียบ
เลยเหรอ
นี่ไม่
ฟังไม่รู้เรื่อง
พูดทีละคน
พูดทีละคน
หูแมวไหมหูแมว
ชื่นใจ
เอางี้เราหาจุดเข้าไปก่อนไหมว่าใครเป็นคนพาเข้า
รู้ไหมทำไมถึงเป็นทีทิก
ใช่ไหม
เพราะทีทิกใส่หมวกคนเดียวในนี้
อ่ะนี่ถอดก็ได้
เฮ้ยกฎนี้มันใช้ได้จริงๆนะ
ขอบคุณครับเจอกันบ๊ายบายเจอกันใหม่
ไม่จริง
ลองใช้
ที่หน้า
กฎแห่งความโกลาหลดูบ้างมันได้นะเว้ยนี่ชนะเพราะกฎนี้มาสามรอบแล้วนะ
ทำไมพี่ SMART ถึงตอบว่าเครื่องดูดฝุ่นนะ
เพราะว่าในหัวมีคำว่าเครื่องไฟฟ้าเคลื่อนที่ได้
อืม โอ้แต่อันนี้มันก็
ใช้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย
แม่นึกไม่ถึง
เออใช่นี่มันก็ว่ามันอันนึกออกว่าเป็นเครื่องดูดฝุ่น
แบบ นี่ก็เออก็เลยมองตอนแรกตอนแรกถามตู้เย็นตู้เย็นไม่ใช่ก็เลยแบบเอ้ยไหนลองเล็กลงหน่อยอ่ะเคลื่อนที่ได้เอ๊ะก็อาจจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีเหตุผล ของเนี่ยดูไร้เหตุผลสุดๆเลยเครื่องบินอะ
ตอนแรก นี่ตอบว่าอะไรตอนแรก
เยอะเลยพอ
แล้วไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดนั้นหมายถึงว่าเป็นแบบมีเชื้อเพลิงบ้างเป็นเวลา
เออ
จริง
แต่ไม่ใช่ไฟฟ้าด้วย
นี่ยังไม่รู้เลยว่าคืออะไรเอาจริงนี่รู้แค่ว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเคลื่อนที่ได้อยู่ในบ้านรู้แค่นี้
คือลางมันสังหรณ์แปลกๆว่าเป็นฝั่งเนี้ย
ไม่ใช
แต่นี่ยังนึกไม่ถึงเลย
่ no ไม่ใช่นี่ Oh my god เฮ้ยไม่ใช่นี่
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่
เหม็นเขียวมากตอนเนี้ย
เอางี้เดี๋ยวเรารอเวลาจบแล้วเราลอง
นี่ว่าทีที
เพราะนี่ยังตอบน้อยมากเลย
ผม อ่ะผมว่าพี่เกมอ่ะ
นี่มีเซน
ผมก็มีเซนส์อ่ะเอาดี
เซนใส่ยาดิ
เงียบฟังไม่รู้เรื่องพูดทีละคนหรือว่าเราเอาคนที่ตอบได้เลย
ทีนี้ใส่หมวก
ผมใส่หมวกเนี่ยนะอ่ะผมถอดไป
ทีนี้ใส่หมวกมาใส่หมวกเท่ากับเป็นวันนั้นมีคนนั่งเปิดหนังสือดูคนนั้นก็เป็นเจนี่
อ๋อ
หมดเวลา
โอเคหมดเวลาแล้วทุกคนต้องโหวตแล้วครับพร้อมนะครับคิดในใจนะครับนับห้า
หนึ่ง
ผมเนี่ยนะ
อ่ะลองดูหมวก
สี่
สี่
จอมแล้วก็ต้มหูสองอันบงการสามพยางค์
สาม
สอง
พอดีเลย
หนึ่งทุกคนชี้ครับ
พี่สมาร์ทเชื่อหนู
ไม่
ไม่ใช่ผม
เฮ้ย
ชี้แล้วครับต้องชี้แล้วครับโอเค
ไม่เสมอ
เกมสองเสียง
เฮ้ยโอ้ my god
ลีโอหนึ่งเสียง TTRICK หนึ่งเสียงนะครับได้เวลาเฉลยขอเฉลยเป็น LEO ก่อนแล้วกัน LEO เฉลยหน่อย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ต่อไปเป็น GAME ครับ
ไม่ใช่
พี่ SMART
ไม่ใช่ครับสามารถกับ TTRICK เปิดเผยพร้อมกันเลยครับ
ไอ้ยี่นี่ทิ้งแล้วเหรอ
สามสอง
เฮ้ย
ทีทิกแล้ว
เห็นไหม ไม่มีใครเชื่อนี่เลยโอ้ my god
ทำไมอ่ะ
สองตาครับสองตาบอกแล้วพี่เซียนน้อง
น้องเห็นไหมพี่บอกแล้วกดพี่มันเชื่อได้เห็นไหมหมวกจอมบงการนี่ไงสามพยางค์
เงียบฟังไม่รู้เรื่องคืนนี้เราไม่ได้เอาไปหนึ่งรอบ
บอกแล้วโคตรเซียนอ่ะ
ไม่เชื่อนี่โหเห็นไหมล่ะเหม็นเขียวเลย
อ่ะรอบตัดสินรอบตัดสิน อันนี้ต้องขอสารภาพนะบอกตามตรงว่าตอนแรกไม่เชื่อใจเพื่อนตัวเองเพราะตอนลืมตาตื่นมาปึ้งอ่ะเพื่อนอะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหมือนคนเป็นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่
มันเหมือนคนเป็นอ่ะ
เพิ่งตื่นหรือเปล่า
มาได้เวลาเลือกครับสามสองหนึ่ง
เอาสองอันเลย
เดี๋ยวผมจะทิ้งอีกรอบนะ อ่าโอเคครับ
ไม่ อยากเล่นแล้ว
โอเคนะครับทุกคนหลับตาครับ
ตาที่สามมาแน่ครับ
ทุกคนหลับตานะครับทุก
ทำไมไม่ได้เป็นเลย
ไม่
คนหลับตานะ
อ่ะ
อยากเล่นแล้ว
ไม่จริงพี่เกมเป็น
พี่ติ๊กได้เป็นอีกแล้วเหรอ
พี่เกมเป็นนี่ว่า
ทีทิ้งเลิกแอป
หลับตานะ
นี่ว่า
สักที
INSIDER
พี่เกม
ได้ไหม
ลืมตาครับ INSIDER ลืม
อ่า
เลิก
ตา
อันแน่
แอปสักทีได้ไหม
พี่เกมพี่เกมลืมตา
INSIDER ลืมตาครับโอเคครับคำของ
ได้เลย
INSIDER ในรอบนี้นะครับ
เอาเอาหูแมวไหมหูแมวหูแมว
ถ้าตานี้แพ้อีกนะ
แพ้นี่ตอบ
อันนี้
เลิก
ถูกอ่ะ
เล่นเลิกเล่นไม่เล่นแล้วโว้ย
โอเคนะครับ INSIDER หลับตาครับทุกคนลืมตาครับ
ไหนขอดูตาหน่อย
แล้วคำนี้เป็นคำอะไรเหรอน้องทีที
พี่ทิกเป็นอีกแล้ว
มา
ปากกระพง
หนึ่งสองสาม
เอ่อแต่ชื่อของเอ่อสิ่งของใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เฮ้ย
สิ่งของ
เป็น
สิ่งของอีกแล้ว
ใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหม
อ่าก็อาจจะนะ
แล้วเราจำเป็นต้องใช้ไหม
อาจจะ
เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าไหม
ไม่ใช่
โอ้
เอ่อใช้ทำความสะอาดใช่ไหม
ไม่ใช่
ที่นี่มีไหม
รองเท้า
อาจจะ
รองเท้า
รองเท้าไม่ใช่ครับผิด
ช่วยทำให้ผ่อนคลายไหม
เอ่อ
ไม่นะ
โต๊ะเหรอ
ไม่ครับ
อืม
โต๊ะดิ
ตุ๊กตา
ไม่ใช่ครับ
ในในบ้านมีใช่ไหม
ในบ้านมีครับ
ในบ้านมี
ประตู make sure เลยป่ะ
ผิดครับ
มีทุกบ้านใช่ไหม
อาจจะฮะ
ผ้าห่ม
ผิดครับ
ต้องมีทุกบ้านเลย
เตียง
ผิดครับ
พูดให้หมดบ้านเลยบ้านมีอะไรพูดให้
พี่เกม
แต่ไม่
หมดเลย
พี่เกมช่วยดี
เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหม
อันเนี้ย
ไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้า
ไม่เกี่ยว
อันเนี้ย
นี่บริสุทธิ์
กะเอาสามตาติดเลยติเออดู
นี่บริสุทธิ์แหมตัวเองนั่นแหละตัวเองนั่นแหละ
อื ม
เคลียร์จนผมเทาหมดแล้วนะ
หมดเวลาเลย
สามารถกินได้ปะ
ก็ อาจจะก็ได้
คิอืมเอ้าเคี้ยวเคี้ยวเล่นเล่น
จริงปะ
อยู่ที่ว่าตัวอะไรกินใครกิน
เฮ้ยปวกหรือเปล่าที่กิน
อ๋อ
ไม้เหรอ
อาจจะต้องเกี่ยวกับไม้
เป็นไม้มีส่วนประกอบเป็นไม้
เก้าอี้
ปวกมันกินกระดาษไหม
เก้าอี้ผิดมีส่วนประกอบเป็นไม้ไหม ใช่ครับ
หนัง
หน้าต่าง
หนังสือปวกมันกินหนังสือปะกระดาษ
กินไม่มันกินไม้
ก็กินนะ
อ๋อเหรอ
มีส่วนประกอบเป็นไม้
ไม้
ต้นไม้
ผิด
เอ้า
แต่อยู่ในบ้านนะพี่เขาบอกว่าอยู่ในบ้านนะ
กูตอบตรงๆเลยต้นไม้
ผมกินอะไรบ้างวะ
เฮ้ยปวกมันกินพวกกระดาษด้วยนะกระดาษ
หนังสือเหรอ
ไม้
หนังสือไม้
ใช่เขียงไหม
ผิดครับ
ตู้เก็บรองเท้า
ผิดครับ
ตู้เก็บรองเท้า
หยาบเลยเหรอ
แล้วก็
ตู้เสื้อผ้า
ผิดครับ
อาจจะมีทุกบ้าน
อุ้ยทั้งหมดแล้วอะ
ฮะเร็วฮะตอนนี้หมดแล้ว
มานี
แล้วยากจังอ่ะ
แบบพวกแบบ
โอนี่ <laughs>
เย เร็วเร็วเร็วช่วยกันหาคำตอบก่อนนี้
ปลาโลมา
เฮ้ย สิ่งไม่มีชีวิต
ตกเกมออกคนนี้เลย
มัน มัน
พูดสิ INSIDER
ไม่ใช่ไม่รู้
ตัวเองนั่นแหละ
ไม่รู้
รู้
เอาอีกแล้วนะบอยพูดอีกแล้ว
พูด พูดมา
พูดดิ
ไม่รู้
พูดออกมาสิเอ่อ
อุ้ยเร็วจะหมดแล้วนะ กล่อง
กล่องกล่อง
กล่องกระดาษลังกระดาษสักอย่างอะ
ลังกระดาษถูกครับ
น่ะ
ฮะ
ไม่
หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ จริ
ใช่
งๆ
เราเปิดด้วย
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอางี้นะ
ดิชัด
จบ
Discuss
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตัวเองนั่นแหละ
หรือ LEO
ไม่ใช่นี
ยังไม่ตอบเลย
่
กล่อง
ก็มันมีกล่องแล้วกล่องกระดาษลังกระดาษมันก็มีอยู่แค่นี้
ไม่ คือ มันมันปวกมันก็กินได้แค่เนี้ยถ้าไม้ไม่ใช่หนังสือก็ยังไม่ใช่
ใช่
หนูอ่ะชอบแทะลังกระดาษมันจะเป็น
มีแค่อันนี้แหละ
มันก็มีอยู่แค่นี้
พี่เกม
ในบ้านมันจะมีอะไรอีกเฟอร์นิเจอร์
ไม่รู้อ่ะ
บายบายนะพี่เกม
แอบ
ไม่ก็ลี
เอางี้
เดี๋ยวนะใครพาเข้าอีบ้านนี่นะ
โอ
ไม่มันอยู่ในบ้านตั้งแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่คำถามแรกเลย
หรอ
ใช่ใช้ในบ้าน
นี่เป็นสิ่งของใช่ไหมก็วนกลับเข้ามาที่บ้านละ
อืม
แล้วงงว่าทำไมถึงเป็นไม้
คือ LEO มีความเป็นไปอยู่เพราะว่าลีโอมันเปิดกล่อง
ไม่ใช่หนูร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ดูแปลก
ไม่แต่อยู่ก็ยิงเข้าปวกนะเมื่อกี้
ไม่ใช่
ๆอื
จริง
มพี่ใส่แว่นด
อ่ะ
ไม่ได้แปลว่าผมจะทะลุ
ฮะ
ใส่แว่นดำเท่ากับจอมบงการ
ำนี่ว่า
ไม่ใช่ถึงถึงนี่บอกว่าเป็นกล่องแต่ก็ไม่ได้เป็นว่าจะเป็นต้องกล่องกระดาษ
เสื้อแปลก นี่ว่า
ก็กูกูยังไม่รู้เลยเพราะพอมึง
ทำไมไม่พูดว่ากล่องลังอะปกติ
ก็กูพูดแล้วลังไม้ลังกระดาษก็หลังจากที่มึงพูดกล่องมันก็มีอยู่แค่นี้
แล้วเอ๊ะนี่เห็นตรงสบตาพี่บาสไม่เกี่ยวว่าเอ้ยกล่องกล่องอะไรครับกล่องอะไรพี่ก็กล่องไปกล่องกล่องอะไรอย่างนี้เลย
นี่สงสัยเนี่ยเนี่ย
มันก็มีอยู่แค่นี้อืม
นี่ว่า
นี่สงสัยนี่นี่
มันมีอยู่แค่นี้ด้วยซ้ำ
สองคนเนี่ย
ตัวเองก็พูดเยอะเหมือนกันเมื่อกี้
เออ เออ
เอาแต่นี่ก็พูดพูดไปเรื่อยๆ
คือนี่คิดว่าอาจจะเป็น
นี่อ่ะตาที่แล้วมันก็บอกนี่ไม่ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็กูไม่ได้เป็นเลยไง
แต่พูดอยู่อย่างนี้ไง
เอาแต่ไม่ตานี้ไม่ใช่จริงๆถ้าถ้าใช่นี่
ตาที่แล้วหนูก็พูดอย่างนี้
ถ้าใช่นี่โอ้ยแป๊บเดียวอะ
อ่ะเปิด
ไม่เถียงแล้วนะตานี้จะไม่สู้แล้ว
ถ้าให้ผมเดานะ
ตอนแรกคิดว่าเป็นเกม
นะเหนื่อย ตายก็ตายไปเลย
ตอนแรกสมาคิดว่า
ทุกคนเราต้องหาความจริง
อ่ะเสื้อ AMYLASE เป็น
นี่ว่าใช่
ตอนแรกนี่คิดว่าเป็นเกมเพราะว่าเกมตอบถูกสองทางใช่ไหมแต่ว่าลึกๆก็อาจจะเป็น LEO ได้เพราะว่า LEO เปิดกล่องมาให้
พี่เก็บ
และในหัว
ก็
ในหัวในหัวไม่ใช่มีแค่เกมนี่ก็คิดว่าอ่ะกล่องกล่องกระดาษกล่องลังกระดาษอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
มันก็มีอยู่แค่นี้
ใช่มันมีอยู่แค่นี้ซึ่งไอ้คนเปิดมันคือนี่ไง
ไม่ คือถ้าเป็น ไม่ถ้าเป็นคนที่แบบไม่จนเกินไปก็น่าจะไม่มีอะไรต้องคิดมากเพราะว่า
พูดจารุนแรงมาก
เพราะว่า เพราะมันก็มีแค่ไม้อ้าวพูดจริงๆมันถ้าไม้ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ก็มีแค่
แบง
หมดเวลาแล้วนะฮะ
ลัง
ใช่มันก็เหลือแค่นี้
มีแค่กล่อง
ก็ใช่ไง
หนังสือก็ยังไม่ใช่ก็คงไม่มีอะไรแล้วที่มันจะแทะได้
ถูก
ยกเว้นแต่กัดเสื้อผ้าแล้วหนูอะ
ไม่ว่าพี่เกมพี่ SMART สองคนนี้แหละ
อาจจะเป็นเพราะเราฉลาดเกินไงเกมนี้ไม่เหมาะกับเรา
หรือพี่ลีโออ่ะ
แต่ที่แล้วน้องก็เป็นอย่างนี้
เสื้อเขียว
นอนแล้ว
นี่โหวตเลย
เรียบร้อย
เอางี้นะทุกคนมีคนนอนไม่หลับคืนนี้
แต่นี่นอนหลับนี่ชนะสองตา
ตาเมื่อกี้ก็นอนไม่หลับแล้วจ้า
อ่ะโอเคพร้อมนะครับทุกคนชูนิ้วขึ้นมาครับนำห้า
ไม่ใช่โอ้ my god
สี่
ขอดูตาหน่อยสิ
สาม
ไม่ใช่
สองหนึ่งทุกคนโหวตครับ
คือทุกคนนอนไม่หลับแน่พูดจริง
โหวตครับโหวตครับโหวตแล้วนะเออที่โหวตใคร
พี่เกล
มันมีคนเล่นกลอยู่
ทีนี้เป็นตัวตัดสินนะ
อ่ะ
พี่ว่าพี่ SMART ไม่รู้แหละ
ไม่ใช่
เอาก็ไม่รู้เสียงมันข้างแล้ว
เอายังไงเอายังไง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาไม่รู้
เอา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 ยังไง
ไม่ใช่หนู
เอาเงี้ย
เอา
เอาเงี้ย
อ่ะอย่างนี้
โอเคไปไป
พี่ SMART ชี้แล้วอ่ะชี้เลยดิ
เอายังไง
ก็ตอนแรกชี้ LEO
เอาไง
นี่ว่าพี่
อ่ะอย่าง
พี่ทิก
SMART นี่ว่าพี่ SMART ว่ะ
มึงแต่กูเข้ากล่องจริงแต่ว่าไม่ใช่อ่ะ
แต่มันก็เหลืออยู่แค่นี้อยู่ก็พูดเองเมื่อกี้ว่ามันเหลืออยู่แค่นี้มันก็ไปอย่างอื่น
ไม่แต่มันดูรีบเร่งอ่ะตอนที่ SMART รีบเร่ง
หมดเวลาแล้วแล้วหมดเวลาแล้ว แล้วหมดเวลาแล้ว
หนึ่งสองสามเลือกจบ
เอ้า
เลือก
เลือกแล้ว
นี่
โอเคเกมสองเสียงนะครับลีโอสองเสียงเสมออ่
จะสองนี่เสมอ
งั้นเลือกเลือก
า
ขึ้นหิ้ง
ให้ครึ่งนาทีให้ครึ่งนาที
ไม่ใช่
ขึ้นหิ้ง
นี่ว่านี่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ลองคิดดีๆนี่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่
คิดสิคิดสิขาปูสิ
ไม่ใช่นี่ไม่เถียงแล้วนะเหนื่อยเหนื่อยแล้วนะไม่เถียงแล้วครั้งที่แล้วก็เถียงก็ไม่มีใครเชื่อนี่เลยด้วยซ้ำ
หรือพี่ SMART แอปวะ หรือพี่ SMART แอปแต่ไม่ยอมพูดออกมา
จาก
insider อ่ะ
จากที่
ก็มีนะมึง
เอ้าขนาดมึงมันเรามันมันเหลืออยู่แค่นี้นะโจทย์มันก็มีอยู่แค่นี้ขนาดตอนนั้นไม้ม็อบไฟฟ้ากูยังคิดไม่ถึงเลยว่าเป็นอีเครื่องดูด
มีคนมารับเอง
เออ
ฝุ่นน่ะมันยังเป็นเลย
ตาม คนตามนั้น
อีทีที่ยังเป็นเลย
ได้แล้วนะ
เพราะพี่ SMART บอกว่าพี่ก็มีอยู่ในหัวแต่พี่ไม่อยากพูดออกมา
ไม่ใช่พี่พูดไม่ทันเกมเกมมันพูดก่อนก็กล้อง
ไม่อยากพูดไม่
กล้องก็ได้แล้วก็ได้
กล่องลังมันก็ไม่อยู่แค่นี้
เออมันไปเลยไงนี่คิดแต่ว่า
ไม่อะนี่
เพราะมันแคบมากแล้วกล่องลังอยู่แค่นี้เลย
พูดไม่ทัน อืมใช่ไง
ไปฟังฮอตได้ฮอตได้
เอางี้นะขนาดพี่ SMART เป็นคนพูดทีที่ยังชนะเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
แต่ไม่ใช่นี่จริงๆตอนนี้
ตอนนั้นเราอาจจะเลือกไม่ดี
แต่ที่เรา
อ้าว
เอง
นี่ไฟสุดเสียงเลยด้วยซ้ำ
โหวตเลย
ก็นี่ไม่รู้
นี่ไฟสุดเสียงเลยด้วยซ้ำตอนนี้ก็อาจจะไม่รู้เหมือนเดิม
ตอนนี้เหลือสองอันนี้ละ เฮ้ย
เชื่อผมแล้วคุณจะชนะ
นี่ไม่รู้วุนแดบุนโด
คุณได้เป็นหัวแถวแล้วครับ
นี่ไม่รู้บังพี่ทำไม
เชื่อผมแล้วคุณจะชนะ
ครั้งที่แล้วทุกคนก็เชื่อน้อง
พี่เล็ก
นี่เป็นหัวแถวเชื่อผมแล้วคุณจะชนะนี่ว่าพี่
รู้ยัง
SMART
พี่เอาดี
เอาพี่ SMART อะมองมองสายตาแบบนี้พี่ SMART แน่นอน
เฮ้ยโอเค
พี่ SMART ให้มันจบ
ครึ่งแล้วหมดเวลาแล้วต้องต้องเลือกแล้ว
ให้มันจบไป
งั้นนอนไม่หลับแน่
โอเคชี้
งั้นต้องเลย
อ่ะ
นะใครเนี่ยชี้ใครเนี่ย
ไม่อันนี้ว่าไม่ใช่ทีทีรอบเนี้ยยังไงก็ไม่ใช่อะ
ชี้ใครชี้ใครเอาดี
ตอนแรกก็คิดว่า
แล้วถ้ามันใช่ล่ะ
ไม่รู้ว่านี่ว่าไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ผม
แล้วถ้ามาที่แล้วมันก็พูดอย่างนี้
อย่าลืมไปฟังฮอตเลยฮอตนะครับไม่ใช่ผม
จังหวะจุลมุนโอเคอ่ะนี่เลือกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ อ่ะ
โอเคอ่ะ
อ่ะอ่ะ
อ่ะเอายังไง
มึงไม่ใช่อ่ะนี่ว่านอนไม่หลับ
เร็วให้มันจบสักที
คะแนนยังเท่าเดิมอยู่เลย
อ่ะพี่
คือถ้ารอบนี้ผิดเอาอีกหนึ่งรอบนะ
SMART ผม ยังไงก็พี่ SMART อ่ะ
เราพี่ SMART นะครับโอเคครับตอนนี้ LEO ออกครับ LEO เฉลยครับ
ไม่ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไม่เฉลยคน
นี่ไงนี่ไงตามออกแล้ว
เกมเหรอ
ไม่ใช่
งั้นเดี๋ยวพี่ไม่เฉลยคนเป็นเอาไว้ขาดใจ
ไม่ค่ะรู้อยู่แล้วว่าใครเป็น
ไม่ค่ะ
อ่ะแล้วคิดว่าใคร SMART แต่ SMART ลองเปิดซิ
นี่ว่าพี่ SMART พี่เกมพี่เกม
เอ้าให้ INSIDER เปิดเลยเหรอ
อ่าเปิดเปิดเปิดเลยเปิดเลยจ้าเออ
เห็นไหมล่ะเนี่ยไม่ยอมเชื่อ
ตอนนี้ก็ว่า
ตอนแรกก็เชื่ออยู่
ไม่คือ
พี่เกมอ่ะ
เอ๊ะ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 
นี่พูดลางไปแล้วหนูเห็นพี่บาสบอกว่าเนี้ยอุ้ยกล่องกล่องอะไรเขาไปรักก็จะบอกอีนี่พูดลางอะไรอย่างนี้เลยใครจะพูดลังกระดาษไม่มีหรอก
ไม่จริงๆตอนแรกก็สงสัย
โอเคก็คือเกมได้คะแนนนะครับหนึ่งคะแนน
เริ่มใหม่ นี่นอนไม่หลับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นแล้วเหนื่อย
สนุกมากเกมนี้ แต่นี่นอนไม่หลับแล้วทำไงดีพี่เกม
งั้นอีกตอนหนึ่ง
ไม่ <laughs> stop
คือฟังนะถ้าเล่นอีกอะเงียบ
ฟังไม่รู้เรื่องพูดทีละคน
เมื่อกี้พูดตรงๆนะตัดต่อเครียดอะตัดต่อเครียดเลยอะ
ปรับไปเหมือนกันผมไม่ได้
ไม่
แต่
เป็น
เรามาวิเคราะห์กัน
สู้
ผมไม่ได้เป็น
ก่อนดีกว่า
แต่เกมก็ดูหลับตานานเหมือนกันเพราะฉะนั้น
บริสุทธิ์ผุดผ่อง
เล่น
รูปอะไร
หนึ่งสองสามเลือกจบ
เอ้า
เลือก
เลือกแล้ว
นี่
แต่พี่สมาร์ทให้ไหมเกมนี้สนุกไหม
ตักขึ้นเหนื่อยอ่ะ
ไม่
อ่ะ อ่ะขอบคุณสถานที่สวยๆนะครับวันนี้ที่ให้เรามาถ่ายด้วยนะครับที่สี่พี่น้องโรตีสี่พี่น้องนะคะทุกคน
ต้องครับ
โรตีสี่พี่น้อง
นี่ค่ะนี่ว่าชาสิบเก้าสิบนะฮะทุกคน
อยู่ที่ อืม
ใครอยากแวะเวียนก็มาได้นะครับอาหารอร่อยมาก
โอเคกันได้นะ
ก็ฝากเพลงของพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากวงของพวกเรา AMYLASE ด้วยนะครับเพิ่งปล่อย เอ็ม วี สาม ออกไปนะครับ ก็สามารถไปฟังได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Spotify นะครับ หรือว่าทุกแพลตฟอร์มนะครับที่สามารถฟังเพลงได้นะครับ เพลงเราก็ปล่อยทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากวงของพวกเราด้วยนะครับ
ขึ้นตรงนี้
มีหลายช่องทางมากเลยนะครับ ทุกคนมีทุกช่องทางเลยว่ามันจะเป็น Facebook Instagram X หรือว่า YouTube นะครับ ช่อง Official หลักนะครับ สามารถติดตามได้แล้วก็
Yeah
Instagram ด้วยนะครับทุกคน
อืม
สามารถ follow ได้เลย yes girls
อย่าลืมไปทำ challenge เต้น challenge ด้วยนะ
ใช
ใช่
่
ใช่
ฮอตนะครับฮอตแล้ว
ใช่แล้วบอกเลยว่าเรามีทั้งท่ามือและท่าเต็มนะถ้าเกิดใครแบบว่า
ถูกต้อง
โอ้เฮ้ยเฮ้ยพี่ไม่สามารถเต้นได้บอกเลยว่า lip sync ก็ได้แน่
ถูก
นี่แหละเป๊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 ะบอกเลยว่าวันนี้สนุกและหน่อยมากอยากเล่นอีกตอนนึงนี่มีโอนี่มีโอนี่มีโอ
ก็ชนะสองตา
เออเอาเถอะเอาเถอะ
นี่ก็ชนะเหมือนกันนะ
เอ้ย
ก็วันนี้พวกเราสี่คนไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมเจอกันคลิปหน้านะคะบอกเลยว่ารายการล้อมวงเล่นมาอีกแน่แต่ว่าจะเป็นเกมอะไรรอดูได้เลย อี พี หน้า
แล้วเจอกันนะครับ
Let's go.
บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะกริ๊งกริ๊ง
Yeah ป้าปิดกล้องแล้วมาเล่นของเรา
บ๊ายบาย
เออ